อ่า อันนี้อะไร สำรวจปักคิง ปักควีน ลักล็อก ลูก <laughs> อ่านเป็นล็อกได้ไหม ลักไน ปักลูก ปักบิชอป บิชอปแล้วก็พาว พาวพร อ่าอันนี้แน่ๆเลยก็คือลูกม้า อ่า ม้าเสียบ ม้าเสียบอันนี้คืออะไรวะเฮ้ยจำไม่ได้แล้วอ่ะ อ่ามั่นใจว่า rook และ knight อยู่บนกำแพงเดียวกัน และ bishop กับ queen ไม่ได้อยู่ติดกัน queen และ rook อยู่ตรงข้ามกัน queen rook ตรงข้ามกัน queen rook ตรงข้ามกัน อ่าอันนี้ pawn king rook ตรงข้ามก็จะเป็น queen ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น บิชอป ไม่ใช่เว้ย
ฉันไม่ถนัดอะไร
ไม่ถนัดอะไรแบบนี้เลย
แนวนี้เลย
บิชอปเหรอ นี่บิชอป อ่า โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ก่อนจะได้ลืม
เอาละเชอรี่ พี่กำลังไปนะ
เชอรี่พี่กำลังไปนะ รอพี่ก่อน สมุนไพรเก็บไปก่อน เอามาเยอะเลยนะเนี่ย ดูนี้เปิดไม่ได้ โอเค เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ประตูนี้ ลองเปิดดูก่อน
ไฟคงดับแน่ๆ
ไฟคงดับแน่ๆ นี่ไงของดี ของดีเยอะมาก ไม่มีอะไรเนาะ เปิดเครื่อง เต็ม ต้องหรือเปล่า เปิด เปิด yes โอ้ยแปลแม้กระทั่งไอ้นี่ <laughs> คำเตือนห้ามเข้าใกล้ เข้าใกล้แล้วเรียบร้อย
เอาเวรแล้วไง
เวรแล้วเวรแล้ว เออ อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน อ๋อเรียบร้อยแล้วไปแล้ว
น่าจะรู้อยู่ว่าแกไม่ยอมตายง่ายๆ
<laughs> นั่นน่ะสิ ตามมาแล้ว น่าจะยุดู เออ เพื่อ ตรงนี้ได้ป่าวะ
เอาละได้เวลาซ้ำกันอีกรอบ
ได้เวลาซ้ำแม่ โดนไหม เออ กดอีกทีเพื่อง้าง ไม่โดน เออ ยัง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  ยังยังยัง ยังไม่ใช้ยาอีก แตกแตกแตก กด อันนี้น่าจะเรียบร้อยนะเร็ว ช้าจังวะ ทันพอดีแหละ เรียบร้อย โอเค สมน้ำหน้า
ขอโทษนะเชอรี่ นี่มันนานเกินไปแล้ว
ขอโทษนะเชอรี่ นานเกินไปแล้ว ใช่เล่นนานแล้วด้วย แล้วมันควรจะจบแล้ว ประตู ตรงนี้ก็น่าจะ เปิดได้แล้ว
แม่อยู่นี่แล้ว เชอรี่ เชอรี่ได้ยินแม่ไหม ไม่นะ เชอรี่ แคลร์ เชอรี่หนูไม่เป็นไรนะ
แคลร์ save กระโปรงด้วยนะ
เธอทำอะไรเนี่ย
แคลร์ไม่ save กระโปรงเลย
ฉันมาช่วย
เชอรี่ติดเชื้อแล้ว ช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้ว
ล้อกันเล่นใช่ไหมคุณเป็นแม่ฉันนะรีบลงมานี่เลย
เธอไม่เข้าใจ วิลเลียมยังอยู่ข้างนอกนั่นและถ้าฉันไม่หยุดเขา
งั้นก็ไม่ต้องคุยอะไรกันอีกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวฉนฉันรักษาเธอได้ที่แลบของฉัน มันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ เป็นไงบ้างฮะน้องนี้สวัสดี สวัสดีชาวโลก
แต่ไม่ทันเวลาแล้ว มีชีวิตนับล้านเป็นเดิมพัน
ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะ เดี๋ยวฟังฟังฟังเขาพากย์ก่อน
เชอรี่ น่ารักดูนะลูกรัก ลาก่อน
แม่งล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เชอรี่ไม่ต้องห่วงนะพี่จะดูแลหนูเองโอเคนะ
ทำไมพี่ถึงช่วยหนู
เพราะพี่เป็นห่วง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะแคลร์ เอาล่ะทำแต่งานเนาะโห ไม่โอเค
สมาชิก
ไม่โอเคขำเอ้ย สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆอ่า
แอนเนตบอกว่าห้องวิจัยของเธออยู่ไม่ไกล
ธนวัฒน์ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่กดไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
กระเช้านั่น
สมาชิกชมรม คนชอบ
ไปไหนวะเนี่ย เล่นจนลืมแล้วเนี่ย อ๋อน่าจะไปทางนี้เออสถานีรถไฟนี่เออ
อดทนไว้นะเชอรี่ หนูจะต้องไม่เป็นไร
อดทนไว้นะ หนูจะต้องไม่เป็นไร
อีกนิดเดียวเชอรี่ เราใกล้จะถึงแล้ว
เราใกล้จะถึงแล้ว เปิดกลับบ้านไปเปิด กลับระยองไป
โอ้เยี่ยมเลย รถกระเช้า
ฮัลโหล โอ้เยี่ยมเลย
โอ้ อืม อืม เอ่อ
ไม่มีใครเลย
ตรงนี้ โอเค พักตรงนี้ล่ะ
กลับเราเหรอโอ้
อดทนหน่อยนะเชอรี่โอเค หนูจะต้องไม่เป็นไร
ติดโควิดด้วยมึง
โอเค ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ไม่มีทางหันหลังกลับแล้ว
ไม่มีทางหันหลังกลับแล้ว นะ เอ่อในนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าไม่มีก็ จัดเลยเนาะ ลงประเด็น งานกลับมือใด มารู้อ่ะ
รถกระเช้ากำลังมุ่งหน้าไปยังเนส ห้ามออกนอกรถจนกว่าจะถึงที่หมาย
น่าจะข้านกลับเหรอ ยานโควิด แคลร์ไม่ได้ใส่เสื้อมาไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
เอาเสื้อมาจากไหนมา
หนูโอเคนะ
นี่ก็ใส่เสื้อยืดมาทั้งเรื่องเลย
แจ็คเก็ตของพี่อุ่นจัง
มันไม่ใช่ของพี่พี่ไม่ได้ออกมาวันนี้
พี่ชายพี่ให้มานะ มันช่วยนำโชคนะรู้ไหม
หนูไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่มีพี่
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย หนูทำได้ดีมาตลอดจนพี่พาหนูมาเจอกับปัญหาพวกนี้ พี่เก็บของของหนูได้นะ
หนูไม่อยากได้
เอาจริงดิ ทำไมล่ะมันน่ารักออก
แม่ให้หนูมา เป็นของขวัญวันเกิดปีที่แล้ว
แม่ให้หนูมา
หนูอยากให้แม่อยู่บ้านมากกว่านี้
ไม่รู้ว่าแม่หนูดูเหมือนว่าจะ ไม่แคร์แต่ว่า เฮ้ย เชอรี่มานี่
ภาคได้อารมณ์ดีนะ แล้วก็ใส่กระโปรงสั้นแบบนี้ก็ได้อารมณ์
อดทนหน่อยนะโอเค
ขณะนี้ได้มาถึงเนสแล้ว
ขณะนี้ได้มาถึงเนสแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วพี่จะดูแลหนูเองมาเถอะ
อุ้มน้องแคลร์ไปต่อ เอาละ ถึงเนสแล้ว
เออ
เออ
พี่จะพาหนูไปรักษา รอก่อนนะเชอรี่ ไม่เป็นไรนะ
สิบแปดบวกเชียดแค่สวัสดีเพื่อนฮัลโหล โอ้เป็นยังไงเนาะมากไดเนาะบัดนี้เนาะ
เพื่อความปลอดภัยกรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์
นี่ผมไม่ได้ดูนานจน
เพื่อความปลอดภัยกรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์
พากย์ไทยให้แล้วเหรอ ใช่ใช่มันพากย์ไทยครับพากย์ไทยมันมี mod พากย์ไทย อะไรใส่ไปเลยครับ
เพื่อความปลอดภัยกรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่า
นี่ ที่กลับมาเล่นก็เพราะว่ามันมี mod พากย์ไทยนะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่เนส ขอให้มีความสุขกับการเยี่ยมชม
เขามีความสุขกับการเยี่ยมชม
เนี่ย โอเค อืม นอนพักตรงนี้นะ เอาละ ยังไงต่อดี
ยิงมันยิงบอลมา
อืม
<laughs> ยิงบอลมา
ที่นี่ต้องมีอะไรสักอย่าง
โหดเกินไปแล้วเพี้ยน
ยาต้านไวรัส
เหมือนดูหนังนะ
นี่แหละ ต้องเป็นยานี้แน่ๆอืม เฮ้ย เฮ้ยเชอรี่ พี่ต้องไปก่อนนะ หนูนอนพักอยู่ที่นี่ก่อน โอเค พี่จะรีบกลับมา พี่สัญญา
สายรัดข้อมือ โอเค เอกสารเมล สำคัญมาก เมลถูกส่งอัตโนมัติ อ่านภาษาไทยวันละ สองตัว แผนที่ห้องวิจัยพื้นที่ทางเหนือโอเค ก็ตรงนี้ก็จะมีโอเค จัดมันสิบเก้าดอก ขอบคุณที่ให้ ไปไหนต่อวะเนี่ยกูก็ลืมเลย <laughs> โอ้ตายละ บันทึกห้องนอนพัก แจ็คสันเดลลี่ไวเบนลี่ เซฟไม่ต้อง เดี๋ยวจัดการเอง
เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น
ทำไมล่ะ
ผู้เยี่ยมชมไม่สามารถเข้าได้
โอ้ยตายแล้ว สงสัยต้องอ้อมไปละท่าน ผู้เยี่ยมชมไม่สามารถเข้าไปได้ อ๋อ <laughs> ไปลอยของเขาหรือเปล่า มึงนี่นอนจังไรนี่ แตกแตกหนึ่ง
โอ้ไม่
โอ้ my god ขโมยเองได้บอกยืมใส่จะข้าวได้ไหม เรียบร้อย
เมนูอาหารของเราออกแบบมาเพื่อสารอาหารที่จำเป็นสำหรับคุณด้วยนวัตกรรมการวิจัยของเรา ขอให้มีความสุขกับรสชาติอาหารเพื่อสุขภาพที่คัดสรรให้คุณ
<laughs> สู้กับจำได้เนาะโอ้ซุ้ม ปอบสู้
โอ้ไม่
ไอหน้าจีน เรียบร้อยตรงนี้ เรียครับท่าน น่ากลัวชิบหาย เป็นหนึ่งเอกภพขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอ้น้องหนึ่งบ่ น้องหนึ่งมาแต่ใส่นอเลยเนาะ บอลอยู่บ้านหนาวบ่ล่ะบอล
เอาจริงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของของ มีด ไม่เอาครับอิงครับเฮ้ยเสียบไอเวนเอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านสมาชิกชมรม คนชอบ
หนึ่งแมววะคนละหนึ่งครับ <laughs> ว่าไปทัวร์ไปถีบ หนาวอยู่ ชิปอิเล็กทรอนิกส์
นี่น่าจะใช้ได้
อ่านี่น่าจะใช้ได้น่าจะเข้าห้องได้แหละ อ่า เปิด โอ้ my god ตัวประกอบประจุไฟฟ้า อ๋อ ปืนไฟ <laughs> ใช้ไม่ได้เว้ย อ๋ออันนี้ใช้ คอมไบ ผสม เออ โอ้ตาย ในที่สุดก็ดึกออกแล้วโอเค ต่อไป เลี้ยวซ้าย ก็จะเจอเฮ้ย เอาไป เอาไปชิมซะไอเวน ห้องอาหาร ตรงนี้ห้องเดิม ไปต่อกลับไปที่ ต้นทาง ที่ต้อนรับนะจ๊ะ เก็บของ
ดรลี ขอให้ไปรายงานตัวต่อหัวหน้าคะ
<laughs> จานวัน <laughs> เดี๋ยว กินปลาหมึกเป็นกิโลเตะโอ้จานโหดแท้ เกินไป อ่า หน่วยฮังหน่วยพิฆาตมาจากไหนวะ เครื่องบันทึกอัลฟาถึงโกลเป้าหมายเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ตะวันตก นี่อัลฟาถึงไหมโอเค
งั้นยาต้านไวรัสอยู่ที่สวนตะวันตกสินะ
ยาต้านไวรัสอยู่ที่สวนตะวันตกสินะ เราต้องรีบไปซะแล้ว อี ศูนย์ สอง East Area West ตรงนี้ไม่ได้ต้องใช้สีม่วง เรามีสีฟ้าเราก็ต้องเปิดสีฟ้าก่อน ไปทางไหนดี ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน จริงน่าจะเอาปืนสั้นมาว่ะ ไปต่อ บุกทะลวง มีกระตุกนิดหน่อย ถึงปานกลาง โอเค เปิดว่าได้ไปใส่ติเปิด ตรงนี้จุด save สวย โอเค ไม่ต้อง save เก่งอยู่แล้ว นี่ เป็นไงล่ะ เลี้ยวขวา อัปเกรดสายรัดข้อมือ นี่เข้าไม่ได้ ไงต่อวะ นี่
ต้องใช้สิทธิพนักงานชำนาญการเพื่อเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์
ต้องใช้สีม่วงนะครับ เปิดจำได้บ่เนี่ยเปิด อยู่ในบ้านสวน ไปกินข้าวร้านจานวันเออ อุบยูเนาะ กระเพาะมวนแล้วเออ ไม่เอายิง สตี แกะสิวแกะสิว ล้มเรียบร้อยหนียิงเพื่อให้ล้ม ระเบิดเอามาป้องกันตัว เยี่ยม สวย อุปกรณ์ไม่มี
กำลังทำการปล่อยน้ำยา
การปล่อยน้ำยา น้ำแตกเฉย กระบอกน้ำยา กระบอกน้ำเชื้อไอ้วิน อันนี้รหัส เดี๋ยวต้องไปดู ไปต่อครับ ต่อไป สงสัยเราจะต้อง อ่าตรงนี้สินะ ยา ไม่เอา มันแพ้ไฟเวน ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดก่อนได้เปรียบหนึ่ง อ่าแล้วก็สอง สาม สี่ เจอ รหัสสำเร็จปลดล็อกเรียบร้อยโอเค ตรงนี้ ดี ตรงนี้ยา การสังเคราะห์สารสกัดวันพีชวันพีช <laughs> วันพืช วัชพืช การสังเคราะห์สารสกัดจำกัดกำจัดวัชพืชสี่สิบสามวางกระบอกเปล่าแล้วก็ทำให้กระบอกเย็นทันทีวัชพืชสี่สิบสามแสดงถึงการเติบโตที่น่าประหลาดใจจากโชคร้ายเกิดขึ้นเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมมัน โอเค เก็บกระบอก รหัสไม่มี เอกสารอ่านไม่ได้ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร เป็นห้องกระจก เฮ้ยแต่มีระเบิดนะเว้ย ไหนวะระเบิด ไหนวะ อ๋อนี่ไงเฮ้ยไม่ใช่นี่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวของจะเต็ม กูว่าแล้วภาษาไทยคือเกรดหนึ่งนะ ขานอ่านขานอ่าน เดี๋ยวอ่านดูกับว่ากูอยากกับว่าอยากนอนอีกละ แกะไป
ไอ้ทุเรศเอ้ย
ไอ้ทุเรศเอ้ย มันฟาวอ่ะเนาะเปิดมึงกะยัดนั่นกูเลยเว้ยไอ้ปากนั่นแหละ มาทางนี้นะฮะ แผนที่ Umbrella Corporation ดินปืนไม่เอา ตุนไว้เยอะ <laughs> เอาเดี๋ยวนะ Licker หรือเปล่าที่จำได้นี่น่าจะมี Licker แถวๆนี้ ใช่เลย Licker ตาบอด ก็มาดิครับ ลูกกระสุนเยี่ยมสวย ตรงนี้ ถ้วยรางวัล มีอะไร อ๋อ ถ้วยรางวัลมีรหัส Wi-Fi ด้วย โอเค ใส่แว่นดำบ่ละจาน <laughs> ตาบอดใส่แว่นดำ ผสมไป เฮ้ยยาเยอะ <laughs> ไม่ได้กลัว มาเลย ก็ให้สิบ เฮ้ย ยาเฮ้ย โอ้ my god เสียบ เออเออ เฮ้ย อันแน่หลุยหลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จาน ขอโทษ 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 ล็อกหลบเออสวย โอ้ ตาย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  มาแล้วครับสวัสดีครับผมดัมมี่ลัมม่า สวัสดีน้องด้วยนะครับทุกคน อัดไปดิสวยพี่สวย หนึ่งดอก จัดไป เฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ยอย่าเล่นกับข้า อะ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 แน่ อย่าไม่เล่นกับแม่งไรเวน ไปดีกว่า สวัสดีที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แกะแกะแกะ หาน้ำก้อนจานเออโอเค ไปตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ รีโหลด ไว้ก่อน ตรงนี้มันมืดมาก เฮ้ยเชี่ยตกใจ ยังได้ผลตลอดเคลียร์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  ตายไหม น่าจะตาย ขอให้หลับสบายนะครับ คืนนี้ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไร มีแต่ ซอมบี้ หัวขวด อ่า นี่ไง อันนี้ก็โน้ตของใครสักคน พวกเขาทุกคนกลายร่าง พวกมนุษย์พืช พวกมันตายแล้วฟื้น ฟื้นแล้ว ฟื้นอีก เผาพวกมันให้หมด เผาจนกว่าร่างกาย ร่าง เผาจนกว่าร่างกายมัน พวกมันจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ไม่มีทางอีกอื่นแล้ว ผมอาจจะอ่านรีบไป ลับๆล่อๆ เดี๋ยวโดนล่อในที่ลับๆ เจดเดอร์ เชียบ ขอบคุณที่มาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ มา แล้วเราก็ อ่า สกรีนก่อนใช่ไหม หรือว่ายังไง อ๋อ สกรีนก่อน อ่า โอเค แล้วก็ กดอะไรอ่ะ D อันเนี้ยเรียบร้อยแล้ว นะครับ E เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไปต่อ อันแน่ อย่า อย่า <laughs> เฮ้ย ประตู อ๋อ ประตูมันเปิดไว้อยู่แล้ว อันแน่ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร รู้ห้องเดิมนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากๆ